สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา เข้าสู่บทเรียน วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยระดับม.ปลาย นะครับซึ่ง หลักสูตรของกศน.จังหวัดนครปฐม นะครับใน ในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเราก็จะเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ นะครับซึ่งในวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับวันเราจะมี เนื้อหาสาระนะครับ หลายบทอยู่ นะครับเพราะว่าการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับก็บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับ จะดำรงความเป็นชาติได้เนี่ย ครับจะต้องรู้ประวัติศาสตร์ ของเผ่าพันธุ์ของตนเอง นะครับชาติใดที่ไม่มีประวัติประวัติศาสตร์เป็นของตัวเองนะครับชาตินั้นก็ ดำรงความเป็นชาติอยู่ได้ไม่นาน นะครับดำรงความเป็นชาติอยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะนั้น เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ นะครับความเป็นมาเบื้องหน้าเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นราชอาณาจักรไทยในปัจจุบันนะครับว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยนะครับจะต้อง ต่อสู้ฟันฝ่านะครับ เอาชีวิตและเลือดเนื้อ นะครับเข้าเป็นเดิมพันในการปกป้อง ประเทศชาติเผ่าพันธุ์ของคนไทยนะครับมาตั้งแต่ สมัย ตั้งกรุงสุโขทัยจนมาจนถึงปัจจุบันนะครับ สาระสำคัญนะครับในวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยนะครับเราจะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับสามบท นะครับบทที่หนึ่งเป็นการเรียนรู้นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจของคนในชาติ นะครับบทที่สองเนี่ยนะครับเราจะเรียนรู้เรื่อง บุญคุณของพระมหากษัตริย์ นะครับตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนะครับ จนมาถึง กรุงรัตนโกสินทร์ นะครับแล้วก็บทที่สามเป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่มีผลต่อการพัฒนาชาติไทย นะครับเราจะมีเนื้อหาสาระในการเรียนทั้งหมดสามบท นะครับ วันนี้ครูเนี่ยนะครับจะได้มา ชี้แจงพวกเราว่าในวิชานี้พวกเราจะต้องเตรียมการอย่างไรบ้างนะครับถึงจะทำให้การเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย นะครับในภาคเรียนนี้นะครับไปประสบผลสำเร็จนะครับนักศึกษาสามารถที่จะ มีความรู้มีความเข้าใจนะครับแล้วก็สามารถที่จะ นำไป นะครับ ถ่ายทอด นะครับให้กับ บุคคลอื่นนะครับอาจจะเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับเราหรืออาจจะเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับว่าความสำคัญของวิชานี้มีความสำคัญต่อประเทศชาติต่อตัวเราอย่างไร นะครับ ในในในวิชานี้นะครับ เราจะมีใบงานทั้งหมดนะครับห้าใบงาน นะครับห้าใบงานนะครับ ก็รายละเอียดเนี่ยนะครับก็เดี๋ยว ทางครูก็จะส่ง ไปให้พวกเรา นะครับเราจะมีการเรียนรู้นะครับ ผ่าน Google Site นะครับซึ่ง Google Site เนี่ยนะครับก็จะมามีบทบาทนะครับในการสื่อสารกันระหว่างครูกับผู้เรียน นะครับแล้วก็ พวกเราเนี่ยนะครับ ต้องต้องเข้ากลุ่ม นะครับต้องเข้ากลุ่มไลน์นะครับโดยการประสานงานกับครูครูกศน.ตำบลนะครับหรือครูที่ รับผิดชอบกลุ่มนักศึกษา นะครับกลุ่มนักศึกษาทั้งหมดเนี่ยนะครับว่าเราจะต้องเข้ากลุ่มไลน์เพราะว่าถ้าไม่เข้ากลุ่มไลน์เนี่ยนะครับก็ ช่องทางในการสื่อสารเนี่ยครับก็จะไม่ ไม่มีประสิทธิภาพ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้อง เข้าเป็นสมาชิกแล้วก็ไปรายงานตัวนะครับระยะ เวลาเรียนของเรานะครับก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับเราเราต้อง มาอยู่ในห้องเรียนออนไลน์ของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่เก้าโมงนะครับไปจนถึง สิบหกนาฬิกา นะครับซึ่ง คุณครูก็จะอยู่กับพวกเรานะครับตลอดทั้งวัน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาพวกเราเนี่ยนะครับเข้ามารายงานตัวนะครับ แปดโมงครึ่งเนี่ยนะครับ ทางคุณครูเนี่ยก็พร้อม นะครับพวกเราถ้าพร้อมก็เข้ามารายงานตัวได้เลยนะครับกรุณาใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับแล้วก็ บางกศน.ตำบลเนี่ยนะครับอาจจะมี นักศึกษา เรียน หลายระดับ นะครับเพราะนั้นพวกเรา ให้ ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับอย่าใช้ชื่อที่เป็นชื่อแฝงนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะไม่ทราบว่าพวกเรา เป็นใคร นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ คุณครูเนี่ยนะครับก็จะ ประสานงานกับพวกเราอยู่ตลอดเวลานะครับทางในช่องไลน์นะครับแล้วก็ วันนี้นะครับก็ จะมอบหมายใบงาน ครั้งที่หนึ่ง นะครับให้ให้กับพวกเรานักศึกษาเนี่ยนะครับจะได้ทำความเข้าใจกันนะครับแล้วก็ กำหนดส่งนะครับใบงานเนี่ยนะครับคือ ภายในสองอาทิตย์ นะครับภายในสิบสี่วันหลังจาก คุณครูได้มอบหมายภารกิจให้ไปแล้วนะครับโดยทำ ใบงานลงในสมุดบันทึกการเรียนรู้นะครับก็กติกาเหมือนเดิมนะครับก็คือหลังจากบันทึกแล้วนะครับให้พวกเรานะครับ ถ่าย หน้าใบใบงานที่พวกเราทำบันทึกในสมุดการเรียนรู้นะครับแล้วก็ส่งกลับให้คุณครู นะครับ ก็ เป็นเป็นการพบกลุ่มครั้งแรกของวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับกติกาก็ตามที่คุณครูได้ อธิบายพวกเราฟังนะครับตามนี้นะครับก็ อวยพรให้พวกเรานะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรค เรื่องทั้งหลายทั้งปวงนะครับผ่านไปได้นะครับก็ เป้าหมายของเราก็คือ นะครับเรียนให้จบ นะครับครูให้กำลังใจทุกคนนะครับสวัสดีครับ